พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมัทธิวบทที่สิบสอง ต้นไม้และผลของมัน จงทำให้ต้นไม้ดีและได้ผลดี หรือทำให้ต้นไม้เลวและได้ผลเลว เพราะว่าพวกเรารู้จักต้นด้วยผลของมัน โอ้พวกชาติงูร้าย ท่านทั้งหลายเป็นคนชั่ว แล้วจะพูดความดีได้อย่างไร ด้วยว่าปากนั้นพูดสิ่งที่มาจากใจ คนดีก็เอาของดีมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา คนชั่วก็เอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขา ส่วนเราบอกพวกท่านว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้น มนุษย์จะต้องรับผิดชอบถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา เพราะว่าพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษ ก็เพราะคำพูดของท่าน การแสวงหาหมายสำคัญ เวลานั้นมีบางคนในพวกธรรมาจารย์ และพวกฟาริสีมาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เราอยากจะเห็นหมายสำคัญจากท่าน พระองค์จึงตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า คนในยุคชั่วร้ายและไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแสวงหาหมายสำคัญ แต่จะไม่ประทานหมายสำคัญให้ เว้นไว้แต่หมายสำคัญของโยนาผู้เผยพระวจนะ เพราะว่าโยนาอยู่ในท้องปลามหึมาสามวันสามคืนอย่างไร บุตรมนุษย์จะอยู่ในท้องแผ่นดินสามวันสามคืนอย่างนั้น ชาวนีนะเวจะลุกขึ้นในวันพิพากษา พร้อมกับคนในยุคนี้ และกล่าวโทษพวกเขา เพราะว่าชาวนีนะเวกลับใจใหม่เพราะการประกาศของโยนา และผู้ที่ใหญ่กว่าโยนาก็อยู่ที่นี่ ราชินีแห่งทิศใต้จะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้ และกล่าวโทษพวกเขา เพราะว่าพระนางนั้นมาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลกเพื่อจะฟังสติปัญญาของซาโลมอน และผู้ที่ใหญ่กว่าซาโลมอนก็อยู่ที่นี่ ผีโสโครกกลับเข้ามาใหม่ เมื่อผีโสโครกออกมาจากใครแล้ว มันก็ท่องเที่ยวไป ในที่กันดารน้ำเพื่อแสวงหาที่หยุดพัก แต่เมื่อไม่พบ มันจึงกล่าวว่า ข้าจะกลับไปที่บ้านของข้า ที่ข้าจากมานั้น และเมื่อมาถึง ก็พบว่าบ้านนั้นว่าง ถูกปัดกวาดและจัดเป็นระเบียบ มันจึงไปพาผีอื่นอีกเจ็ดตัวที่ร้ายกว่าตัวมันเอง เข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วในที่สุด คนนั้นก็ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายกว่าตอนแรก คนในยุคชั่วร้ายนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น มารดาและบรรดาน้องชายของพระเยซู ขณะที่พระองค์ยังตรัสกับฝูงชนอยู่นั้น มารดาและบรรดาน้องชายของพระองค์ยืนอยู่ข้างนอก หาโอกาสจะพูดกับพระองค์ มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า นี่แน่ท่าน มารดาและบรรดาน้องชายของท่านยืนอยู่ข้างนอก หาโอกาสที่จะสนทนากับท่าน พระองค์จึงตรัสกับผู้ที่มาทูลนั้นว่า ใครเป็นมารดาของเรา ใครเป็นพี่น้องของเรา พระองค์ทรงชี้ไปทางสาวกทั้งหลายของพระองค์และตรัสว่า นี่เป็นมารดาและพี่น้องของเรา เพราะว่าใครก็ตามที่ทำตามพระทัยพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ผู้นั้นแหละเป็นพี่น้องชายหญิง และมารดาของเรา